สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนูกล้วยเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้สโหนน้อยนำเสนอ เมนูกล้วยน้ำว้าโรยงาขาวงาดำค่ะ เคี้ยวเพลินกรุบกรอบนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากงาดำและก็งาขาวค่ะ ที่เราคั่วเตรียมกันไว้เลยนะคะ มาเตรียมน้ำเปล่าสำหรับการแช่กล้วยกันค่ะ จะใช้น้ำเปล่าและก็เกลือ 2 ช้อนชานะคะ พร้อมน้ำมะนาวด้วย 2 ช้อนชาค่ะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าดิบค่ะ เราไม่ใช้กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ เพราะกล้วยน้ำว้าดิบจะให้ความกรอบและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคาร์โบไฮเดรตน้อยด้วยค่ะ เรามาเริ่มปอกกล้วยกันเลยนะคะ สำหรับการปอกกล้วยนะคะ กล้วยดิบค่อนข้างที่จะปอกยากแล้วก็มียางด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องใช้มีดคมๆในการปอก โดยใช้ส่วนของคมมีดนะคะ กรีดลงไปบนกล้วยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลาะเปลือกเขาออก อันนี้ก็คือจะทำให้ปอกง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกล้วยที่เราปอกทั้งหมดแล้วนะคะ ไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ แช่ไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราแช่แล้วนะคะ เราจะต้องเอาออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ซับด้วยผ้า หรือว่าผึ่งให้เขาแห้งนะคะ หรือหมาด หลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดในการหั่นเขาให้เป็นเส้นบางๆค่ะ หลังจากเพื่อนๆหั่นกล้วยจนครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะได้กรอบได้ง่ายขึ้น และก็อบได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่เสียเวลามากค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆหั่นไปเลยนะคะ เป็นชิ้น ไม่ต้องบางมาก ไม่ต้องหนามากนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนหั่นไปเลยนะคะ ทำไปจนหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาคลุกงาขาวกับงาดำนะคะ แล้วก็ใส่เกลืออีกเล็กน้อยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่พวกธัญพืชอย่างอื่น ขั้นตอนนี้ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะคลุกเคล้ากล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ ให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ กล้วยเขาจะมีความชื้นอยู่นะคะ ก็จะทำให้จับตัวได้ดีนะคะ ระหว่างงาดำกับงาขาวค่ะคลุกไปเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะวอร์มเตาอบไว้ค่ะ อบไฟ 170 องศานะคะ ประมาณ 45 นาทีค่ะ อบออกมาแล้วจ้าทุกคน นี่ก็คือความกรุบกรอบของกล้วยน้ำว้าดิบของเรานะคะ เพื่อนๆมาลองฟังเสียงว่ามันกรอบแค่ไหนนะคะ ไปฟังเสียงกันดูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยน้ำว้าดิบอบกรอบนะคะ โรยงาขาวงาดำ หอมมันกรอบเคี้ยวเพลินไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูแบบนี้นะคะสำหรับสายสุขภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของสโหนน้อยไว้ด้วยนะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องกล้วยๆมาฝากกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน แต่ก่อนจากกันขอให้เพื่อนๆฟังเสียงนี้ก่อนนะคะ ฟังเลยค่ะ ฟังเสียงเคี้ยวเลยค่ะ ไว้เจอกับเรื่องกล้วยๆคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ